สวัสดีจ้าเด็กๆชั้นป .สอง ที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกับคุณครูเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนนะคะ มาให้ความรู้นักเรียนนะคะ ในเรื่องของสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆนะคะ ก็คือตั้งแต่อดีต ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ เราจะมาเรียนรู้ว่า มีสิ่งใดที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง แล้วสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันมีสิ่งใดบ้างที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะอ่า สภาพแวดล้อมต่างๆนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตนะคะ เพราะมีคนมากขึ้นอ่าก็คือมีประชากรในโลกนี้ก็จะมีประชากรที่เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทุกวันนะคะ แล้วก็ มีเทคโนโลยีที่เจริญขึ้น นะคะ แล้วก็มีการรับวัฒนธรรมจากภายนอกเข้ามานะคะ และวิถีชีวิตของคนเนี่ยก็จะพึ่งพาธรรมชาติน้อยลง อ่า ก็คือแต่ก่อนในอดีตนะคะก็คือจะอืมก็คือจะเป็นการใช้ชีวิตเนี่ยก็จะพึ่งพาธรรมชาติเยอะนะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะทำอาชีพเกษตรกรรมนะคะทำพืชปลูกพืชปลูก ผลไม้ปลูกข้าวนะคะ ก็คือวิถีชีวิตก็จะ เกี่ยวข้องกับธรรมชาตินะคะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการ เปลี่ยนแปลงไปวิถีชีวิตของคนก็จะเกี่ยวข้องกับธรรมชาติน้อยลงนะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะทำงานกันในเมืองนะคะทำงานบริษัทนะคะทำงานในองค์กรต่างๆเยอะขึ้นนะคะ อ่า ก็ก็ข้อหนึ่งนะคะที่เราจะมาเรียนที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะก็คือความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี นะคะ ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเนี่ยมีด้านใดบ้างนะคะ มีเรื่องอะไรบ้างที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากอดีต จากอดีตที่เขา เคยใช้สิ่งของอะไรแล้วปัจจุบันเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะคะเรา ก็จะมาเรียนรู้นะคะ ก็คือปัจจุบันเนี่ยมีการคิดค้นแล้วก็มีการประดิษฐ์สิ่งของต่างๆนะคะ เพื่ออะไรเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้ให้แก่เราเนี่ยในการดำเนินชีวิต ให้มีความสะดวกสบายมากขึ้นให้มีความรวดเร็วมากขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเลย เช่นการใช้ยานพาหนะ อ่า นักเรียนเห็นภาพไหมคะอ่าการใช้ยานพาหนะนะคะก็คือแต่ก่อนเนี่ย คนส่วนใหญ่จะนิยมเดินทางกันทางน้ำนะคะ ก็คือใช้แม่น้ำลำคลองทะเลเนี่ยเป็น อ่าเป็นเส้นทางในการเดินทางนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยถนนหนทางก็ไม่ได้มีเยอะเหมือนในปัจจุบันนะคะ ไม่ได้มีการสร้าง เอ่อก็คือในปัจจุบันนี้มีการสร้างถนนขึ้นมาเยอะเยอะมากนะคะ ซึ่งทำให้มีการเดินทางสะดวกสบายสบายมากขึ้นนะคะ แล้วก็แต่ก่อนเนี่ยเขาก็ใช้อะไรนะคะ ใช้อะไรคะในการเดินทางอ่าถ้าเกิดว่าเราเดินทางทางน้ำเนี่ยเราจะใช้อะไรในการเดินทางอ่าถูกต้องค่ะก็คือใช้ เรือนะคะ ใช้เรือในการเดินทางนะคะ แต่ในปัจจุบันนะคะ เนื่องในปัจจุบันเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้าทางการคมนาคมมากขึ้นนะคะ ก็จะมีการใช้รถยนต์ในการเดินทาง แทนการใช้เรือนะคะอ่า อ่าแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเกวียน เกวียนคือคืออะไรนักเรียนเคยเห็นไหมคะเกวียนก็คือจะเป็นอ่าเป็นที่นั่งนะคะมีล้อนะคะแล้วก็จะมีการลากเลื่อนด้วยใช้แรงงานสัตว์นะคะก็คือเช่นควายใช้แรงงานของควายของม้านะคะซึ่งเกวียนเนี่ยก็คือจะเป็นการใช้ในการเดินทางของคนในอดีตนะคะแล้วในปัจจุบันเนี่ยก็จะเปลี่ยนมาใช้รถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์นะคะแล้วก็มีการเดินทางนอกจากจะมีการเดินทางทางบกก็คือเอ่อทางถนนแล้วนะคะก็จะมีการเดินทางทางอากาศนะคะเห็นไหมมีการเดินทางทางอากาศได้นะคะก็คือใช้อะไรคะนักเรียนติ๊กตอกติ๊กตอกอ่า ถูกต้องนะคะก็คือใช้เครื่องบินนะคะในการเดินทางซึ่งเครื่องบินนี่เป็นการเดินทางที่สามารถเดินทางได้อย่างรวดเร็วมากเราสามารถไปต่างประเทศได้ในระยะในระยะทางไกลแต่ใช้เวลาน้อยลงกว่าการ ขับรถนะคะหรือการเดินเรือนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ก็คือครูจะมาชี้ว่าข้อดีและข้อเสียของการใช้ยานพาหนะเนี่ยมี มันเป็นอย่างไรบ้างนะคะก็คือข้อดีก็คือเกิดความสะดวกสบายนะคะแล้วก็มีการเดินทางสะดวกมากขึ้นนะคะส่วนข้อเสียก็คือเมื่อเราใช้รถยนต์ใช้รถมอเตอร์ไซค์ใช้เครื่องบินเนี่ยมันก็ต้องใช้มีการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงใช่ไหมคะแล้วไอ้พวกน้ำมันเชื้อเพลิงต่างๆเนี่ยมันก็จะมีควันออกมาทำให้เกิดเป็นมลพิษทางอากาศนะคะอ่าอันนั้นจะเป็นข้อเสียนะคะต่อไปมาดูด้านสิ่งของเครื่องใช้นะคะ อ่าแต่ก่อนเนี่ย แต่ก่อนคนสมัยก่อนนะคะเขาจะไม่มีไฟฟ้าใช้ยังไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะเขาก็จะใช้ วัสดุธรรมชาติต่างๆนะคะก็คือ การให้แสงสว่างในยามค่ำคืนก็ก็จะใช้ตะเกียงนะคะการใช้ตะเกียง นะคะครูก็ยังเกิดทันในรุ่นการใช้ตะเกียงอยู่นะคะอ่าแล้วก็ ในปัจจุบันนะคะก็เปลี่ยนมาใช้หลอดไฟฟ้านะคะใช้หลอดไฟนะคะในการให้แสงสว่างในยามค่ำคืนนะคะ อ่าต่อไป อ่าโทรศัพท์โทรศัพท์ในสมัยก่อนเนี่ยคือถ้าเกิดว่าในสมัยก่อนนู้นเลยนะคะก็จะมีการนิยมในการเขียนจดหมายนะคะเขียนจดหมายหากันนะคะแต่ใน พอช่วงถัดมาเนี่ยก็จะมีการใช้โทรศัพท์บ้านนะคะเป็นหมุนๆแล้วก็มันจะเป็นตัวเลขให้เราหมุนนะคะต่อมานะคะในปัจจุบันเนี่ยนักเรียนก็คือเป็นสิ่งที่นักเรียนขาดไม่ได้ด้วยเช่นกันครูเชื่อแบบนั้นนะคะก็คือจะเป็นโทรศัพท์มือถือที่เราเรียกว่าสมาร์ทโฟนนะคะซึ่งจะมีแอปพลิเคชันต่างๆให้เราได้เลือกเล่นมากมายนะคะ อ่าแล้วก็มีการติดต่อสื่อสารโทรปุ๊บอ่าโทรเราติดต่อโทรปุ๊บอ่าปลายสายรับสายก็จะเอ่อเป็นการสะดวกในการติดต่อสื่อสารกันอย่างรวดเร็วมากกว่าการเขียนจดหมายนะคะ ต่อไปโทรทัศน์นะคะโทรทัศน์แต่ก่อนเนี้ยก็คือ จะเป็นโทรทัศน์ที่เป็นภาพขาวดำนะคะไม่ได้เป็นโทรทัศน์สีแล้วก็จอก็จะ มีความคมชัดน้อยมากนะคะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นโทรโทรทัศน์ที่มีความคมชัดมากขึ้นนะคะแล้วก็จอก็จะใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็มีช่องต่างๆให้เลือกมากมายด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะแต่ก่อนเนี่ยคนแต่คนในสมัยก่อนนะคะก็คือจะใช้หม้อดินเผานะคะหม้อดินเผาในการเป็นอุปกรณ์ในการหุงข้าวนะคะแล้วก็มีการก่อไฟจากไม้ฟืนนะคะใช้ถ่านนะคะในการก่อไฟนะคะแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นการใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้าแทนนะคะมีความสะดวกสบายมากขึ้นมากเลยนะคะ อ่าแล้วก็อ่านี่ยังอยู่ที่เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะก็คือ อ่าเตารีดเรารีดผ้าให้เรียบใช่ไหมคะอ่าแต่ก่อนเนี่ยเขาต้องใช้เตารีดถ่าน นะคะใช้เตารีดถ่านในการใส่ถ่านเข้าไปเพื่อเพิ่มความร้อนให้กับเอ่อเตารีดนะคะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยแค่เสียบปลั๊กไฟ แล้วก็รอให้เตาเตารีดร้อนเราก็สามารถรีดได้อย่างง่ายดายมากเลยนะคะ อ่าต่อไป อ่า การใช้ การคิดเลขนะคะการคิดเลขคนสมัยก่อนเนี่ยก็จะใช้ลูกคิดในการคิดเลขนะคะซึ่งจะเป็นตารางจะเป็นจะเป็นแถวเป็นตารางนะคะแล้วก็ให้เราคิดคิดคิดลูกคิดเนี่ยเราจะได้รับอิทธิพลมาจากประเทศจีนนะคะส่วนในปัจจุบันเนี่ยก็จะเปลี่ยนมาเป็นการใช้เครื่องคิดเลขนะคะซึ่งจะให้ความ รวดเร็วในการคิดได้มากขึ้นแล้วก็มีความถูกต้องมากขึ้นนะคะ อ่าต่อ ครูต่อไปนะคะก็จะมาดูว่าข้อดีและข้อเสียของเครื่องใช้ไฟของเครื่องใช้สิ่งของต่างๆเนี่ยมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะคะข้อดีก็คือมีความสะดวกสบายแล้วก็มีการประหยัดเวลามากขึ้นนะคะส่วนข้อเสียนะคะก็คือเปลืองค่าใช้จ่ายนะคะเช่น อ่าเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเราก็จะต้องเสียค่าไฟ นะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ ขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็น คลิปที่มี ที่ให้ประโยชน์ให้กับนักเรียนในการทำใบงานที่ครูให้ไปนะคะแล้วก็หวังว่านักเรียนจะชอบ นะคะชอบคลิปที่คุณครูได้ส่งไปนะคะอ่าขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำงานที่ครูสั่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย